สำหรับวันนี้มาพบกับผลิตภัณฑ์ที่จะเติมออกซิเจนให้กับผิวยังไงติดตามชมกันนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Mr. PJ Beauty นะครับก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับบรุณมีเคล็ดลับดีๆนะครับสำหรับคนที่เป็นสิวนะครับ เป็นหายหายลองเปลี่ยนครีมก็แล้วเปลี่ยนโฟมล้างหน้าก็แล้วก็ยังเป็นอยู่นะครับดังนั้นแล้ววันนี้บรุณมีเจ้าตัวนี้เลยนะครับเจ้าตัว NIVEA ACNE Care นะครับ oxygen Boost นะครับเจ้าตัวนี้นะครับบรุณใช้มา1ขวดแล้วขวดนี้ 200 ml นะครับแล้วก็ขวดนี้นะครับ 400 ml นะครับในราคา 295 บาทนะครับเจ้าตัวนี้บอลลูนชื่นชอบเขานะครับในช่วงนี้นะครับสิ่งที่เขานะครับแตกต่างจากผลิตภัณฑ์นะครับพวก cleansing water อื่นๆนอกจากจะเป็นพวกไม่ใส่สารกันเสียต่างๆนะครับไม่ใส่พวกน้ำหอมพวกพาราเบนพวกแอลกอฮอล์แล้วนะครับเขายังสามารถเติมออกซิเจนให้กับผิวของเราด้วยนะครับซึ่งนะครับไม่ใช่เพียงแค่เฉพาะผู้หญิงที่ใช้ได้นะครับผู้ชายก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับดังนั้นเดี๋ยววันนี้นะครับบอลลูนก็จะมาอธิบายนะครับทำไมเราถึงควรจะเติมออกซิเจนให้กับผิวนะครับพวกคุณรู้หรือไม่นะครับบริเวณใบหน้าของเรานะครับจะมีแบคทีเรียที่สามารถเจริญเติบโตได้ในภาวะที่ไร้ออกซิเจนนะครับซึ่งนะครับ แม้แต่เราไม่ใช่แม้แต่สิซึ่งเราก็จะมีการทาครีมนะครับทาครีมกันแดดหรือบางท่านจะลงพวกผลิตภัณฑ์แต่งหน้าต่างๆนะครับก็จะทำให้ผิวของเรานะครับพวกรูขุมขนของเราอุดตันนะครับแล้วก็เกิดการหายใจไม่ออกนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเราใช้เจ้าผลิตภัณฑ์นะครับเจ้าตัว NIVEA Oxygen Boost ตัวนี้นะครับนอกจากที่จะทำความสะอาดได้เป็นอย่างดีแล้วยังจะไปเติมออกซิเจนให้กับผิวของเราทำให้ผิวของเราหายใจได้นะครับแล้วก็จะทำให้พวกแบคทีเรียนะครับที่อยู่บนใบหน้าของเราเนี่ย ไม่เจริญเติบโตนั่นเองก็จะทำให้เราผิวของเรานะครับเป็นสิวได้ ยากมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งนะครับเดี๋ยววรุณจะทดลองให้ดูนะครับสำหรับเจ้าตัว NIVEA Oxygen นะครับ Boost ตัวนี้นะครับวิธีการใช้นะครับก็ง่ายๆเลยนะครับเราก็เพียงแค่เหยาะใส่สำลีนะครับให้ชุ่มเลยนะครับเหยาะใส่สำลีให้ชุ่ม นะครับ ซึ่ง วันนี้นะครับเดี๋ยววรุณจะเทสนะครับกับเจ้าตัวอันที่1นะครับวรุณได้มีการทาไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับอันที่1ก็คือเจ้าตัวนี้มัสคาร่านะครับแล้วก็อันนี้บรุณไม่แน่ใจนะครับเพื่อนๆจะเห็นไหมนะครับจะเป็นพวก shimmer นะครับพวกแบบปัดแก้มต่างๆมันจะวิ้งๆหน่อยแล้วก็เป็นลิปนะครับเดี๋ยวเราไปทดสอบประสิทธิภาพกันนะครับ นี่นะครับ แปะทิ้งไว้แป๊บหนึ่งแล้วเราก็ลูบออก นะครับ ครั้งที่1นะครับ เพราะเจ้าตัวเนี้ยบอลลูนทิ้งไว้แบบสักพักใหญ่ๆเลยอะเจ้าตัวมัสคาร่านะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยเขาก็เริ่มออกมาแล้วนะครับ เห็นไหมดูจากเจ้าตัว สำลีของเราได้นะครับ เดี๋ยวดูลองลิปดูนะ ลองลิป ชืบ เห็นไหมครับ เนี่ยครั้งเดียวลิปออกมาเลยนะครับ เจ้าตัวมัสคาร่าตัวนี้ครับที่บอลลูนทดลองก็คือเจ้าตัวเมเบลีนนะครับ เจ้าตัวเมเบลีนฝาสีชมพูที่บอลลูนใช้อยู่ ซึ่งเจ้าตัวนี้มันจะกันน้ำด้วยนะครับ ดังนั้นเราอาจจะต้องใช้ นะครับ ระยะเวลานะครับ นิดนึงก็คือวิธีการนะครับ เราก็จะแปะนะครับเขาทิ้งไว้สักครู่หนึ่งนะครับ อาจจะนับถึง1ถึง10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ แล้วเราก็ค่อยลูบเขาออก นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเนี่ย ตัวผลิตภัณฑ์นะครับ ก็จะติดออกมาจากสำลีเลยนะครับ เนี่ยวิธีการใช้นะครับ เขาอะทำความสะอาดได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ไม่เกิดการระคายเคืองไม่แสบตานะครับ สะอาดหมดจดเห็นไหมครับ เนี่ยอันนี้บอลลูนใช้แค่สำลีแผ่นเดียวเองนะครับ เนี่ยสะอาดหมดจดแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัว Cleansing Water ของ NIVEA Oxygen Boost นะครับ สิ่งที่บอลลูนชอบนะครับ เจ้าตัว NIVEA นะครับ ACNE นะครับ Care นะครับ สูตรสำหรับคนที่เป็นสิวง่ายสูตรสีม่วงนี้นะครับหนึ่งก็คือนอกจากทำความสะอาดได้เป็นอย่างดีแล้วนะครับ เขายังสามารถเติมออกซิเจนให้กับผิวของเราถึง 10 เท่าเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเขาไม่มีส่วนผสมของพวกสารระคายเคืองต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกแอลกอฮอล์น้ำหอมพาราเบน หรือว่าแม้แต่สีนะครับ ดังนั้นแล้วสำหรับใครที่อยากจะทดลองใช้นะครับ ก็ไปหาซื้อเขาได้นะครับที่วัตสันนะครับ ขนาด 400 ml นะครับบรุณย้ำอีกครั้งหนึ่ง 400 ml ในราคา 295 บาทนะครับ หรือถ้าใครได้ดูคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ลองแนะนำเพื่อนๆดูที่มีปัญหานะครับ ที่เป็นสิวนะ หรือผู้ที่เป็นปัญหาเหมือนบอลลูนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญสุดท้ายนะครับ ก่อนลากันไปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้บอลลูนด้วยนะครับ ไว้เจอกันในโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย